คลิปนี้เฮาขุดเตาพี่น้องเอ้ย ขุดวงกลมเตาเฮาสิสร้างอีกเตาหนึ่งพี่น้องอืมเห็นบ่ ขุดวงกลมได้แล้ว ขุดวงกลมตามต้องการพี่น้องเอ้ยตามวงนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาก็ได้วงเดือนหนึ่ง <laughs> เห็นบ่ เฮาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องมีเวลาเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้สอนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ซื่อบ่ได้มาสอนว่าจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพื่อความใจมักพี่น้อง เฮ็ดเตาเฮานี่ เตานั่นก็มีเลยเด้พี่น้องเอ้ยพุ่น แต่ว่าเราใหญ่บ่พอใจพี่น้องเฮ็ดอีกว่าซั่น อืมเห็นบ่กำลังขุดพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่าวดงใหญ่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยอืมบ่าวดงใหญ่บ่ได้ บ่าวดงใหญ่บ่ได้อันเฮ็ดคลิปต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิป สลับซับซ้อนพี่น้องพี่น้องเอ้ยคลิปนั่นคลิปนี้ลงหัวลงห้ามพี่น้องเอ้ยบ่ได้ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอืมเพื่อความบ่สะดวกของบ่าวดงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปกะเฮ็ดตัดไม้แน่เผาถ่านแน่ผ้าไม้แน่พี่น้องผ้าไม้ใช่หยังวะติเผาถ่านพี่น้องอืม เห็นบ่ นี่ผ้าสิเบิดแล้วล่ะอันตัวผ้ามาก็ได้เบิดอีกเด้ แต่ตัวเฮาตัดไว้ก็มีนะพี่น้องเป็นไม้หยีไม้เข่งนั่นเดี๋ยวว่าไงมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เห็นบ่พี่น้องอันเฮาก็ขุดวงกลมมันทางสิเฮ็ดเอาฟืนใส่ทั้งนี้ล่ะอืม หลังจากเฮาแล้วเรียบร้อยเฮาก็เลี้ยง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 ฟืนนะพี่น้องเนาะขุดลงเท่าเก่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นละเพียงเอิกพุ่นละถึงสิปลื้มพอใจแต่ว่าตัวนี้เพียงคอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่อัน หมอกขี้เฮาสิเฮ็ดอันจุดไฟมันนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อืมตกในแม่ฝนบ่แรงเนาะเพราะนี่ดินอ่อนพี่น้องดินเริ่มสิแข็งเลยเด้พี่น้องเอ้ย เออ ปีใหม่นี่ไว้ดินแข็งโพดแล้วบ่ตรงไงวะก็เลยเฝ้าขุดไปก่อน หาเฮ็ดหาขุดบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ขุดไว้ ไอ้เฮ็ดเตาผีพี่น้องว่าหั่นนะ บ่ได้จักอันเลยพี่น้องเอ้ยไหม้เบิดเห็นบ่ <laughs> บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง อืม นี่เฮามาเบิ่ง เฮาวงกลมไว้พี่น้อง เห็นบ่ อืมใจมักเด้อพี่น้องจึงเฮ็ดได้ใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้ได้เมื่อยปวดหลังปวดเอวพี่น้องเอ้ยตัดไม้ไล่ตอกพี่น้องอืม บ่แม่นว่างานเบาเด้ ซ้ำกับงานก่อสร้างก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม เห็นบ่ บ่ได้มาสอนอันนั้นอันนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ซื่อเออ เพื่อความสนุกสนานของบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยอืม ก็ใช้เวลาว่างๆได้พี่น้องเฮ็ดเวลาเฮาบ่ว่างเฮาก็บ่เฮ็ดว่างแน่ก็ขุดน้ำช่วงนี้ก็เวลา ห้าโมงสี่สี่ห้าโมงแหละพี่น้องเอ้ย ตะเว้นก็จังบ่เห็นนะครับเพียงไปไหม้แหละเห็นบ่พี่น้อง ก็ยามแลงๆเนาะพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยหยุดพักของเรียน มีเสียงนกพี่น้องคือฝนสิตกเลยแม่นบ่ออกภาษาแล้วฝนก็ชิงเชิงสิตกอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นนะบ่ได้ไงวะ อืม เห็นบ่พี่น้องคลิปนี้มาให้เบิ่งขุดวงกลมเตาอืม สั้นๆพี่น้องเลย อ่ะไปละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องอันนี้แล้วแล้วก็ยังสิให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปะได้ถิ่มเด้อพี่น้องเด้อก็ยังสิเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วคือเก่า หันเป็นคือแนวนั้นล่ะอืมบ่ได้ไงขุดลงลึกๆแล้วก็โอบเอาน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะโอบโอบประมาณ ความสูงเมตรหนึงแหละพี่น้องเอ้ยอืม โอบหลายก็หันมาไว้พี่น้องเอ้ย น้ำหน่อยเห็นบ่น้ำ บ่ได้ไงขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่รถจักรมาก็เอามาเทื่อละสาวลิตรสาวลิตรมาเต็มไว้ห้าเที่ยวก็เต็มพี่น้องเอ้ย เออห้าก็หาเทื่อก็ร้อยเนาะ ไปละพี่น้องเอ้ยว่าหลายยาวนะพี่น้องเนาะเอออย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องถ่ายคลิปไปเลย เออ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอือโชคดีสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเอ้ยไปละบ๊ายบาย